วิธีการแก้ปัญหาผิวห้อยคล้อยย้วยแบบได้ผลดีที่สุดโดยที่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมหนึ่งสาเหตุหลักๆเลยนะคะที่ทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยมีผิวห้อยแล้วก็ผิวคล้อยผิวย้วยก็คืออาการน้ำเหลืองคั่งบนใบหน้าค่ะเวลาที่น้ำเหลืองคั่งบนใบหน้านะคะสังเกตผิวได้ง่ายๆเลยก็คือมันจะมีลักษณะเป็นลูก ห้อยย้วยย้อยลงมาแบบนี้ค่ะฉะนั้นนะคะวิธีการแก้โดยที่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมเลยก็คือการแว็กยกกระชับปรับรูปหน้าศาสตร์การแว็กหน้านะคะธัญเรียนมาจากประเทศเกาหลีค่ะเราเน้นเป็นการเดนน้ำเหลืองนะคะน้ำเหลืองก็คือของเสียที่มันเสื่อมสภาพแล้วก็เชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆที่มันสะสมอยู่ในร่างกายของเรานะคะและถ้ายิ่งมันสะสมอยู่บนใบหน้านะคะมันก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักค่ะที่ทำให้ผู้หญิงเราหน้าแก่ขึ้นผิวห้อยขึ้นผิวย้อยย้วยขึ้นฉะนั้นนะคะวิธีการทำเลยค่ะเราก็จะทำแบบนี้นะคะโดยการที่เราเนี่ยใช้ไม้แว็กนะคะแว็กเนี่ยเรานำเข้ามาจากต่างประเทศเวลาที่เราแว็กเราจะไม่ใช้แว็กในอุณหภูมิร้อนเราจะใช้เป็นอุณหภูมิปกติค่ะเวลาที่เราทำนะคะเราจะเน้นถ้าเปรียบทฤษฎีง่ายๆมันจะเหมือนกับการที่แบบลอกท่อเนาะกระทุ้งท่อออกแบบนี้นะคะมันก็คือแบบการเดนน้ำเหลืองแบบระดับชั้นลึกนะแล้วก็ผลลัพธ์คือบอกเลยว่าริ้วรอยเนี่ยมันที่ลึกๆมันสามารถตื้นขึ้นได้แล้วก็ผิวที่ห้อยคล้อยย้วยเนี่ยมันกระชับขึ้นได้เลยโดยการที่เราจะเริ่มต้นทำตั้งแต่เนินหน้าอกขึ้นมานะคะเดี๋ยวเรามาดูจุดนะคะที่ผู้หญิงเรากังวลใจมากที่สุดก็คือบริเวณที่ห้อยคอย้วยบริเวณลำคอแล้วก็บริเวณที่ใต้เหนียงตรงนี้นะคะดูเลยว่ามันโหมันแบบว่า ตรงนี้นะคะมันเป็นห้อยเยอะมากเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าการแว็กหน้าจะช่วยได้ไหมวิธีการทำนะคะเราก็จะเน้นกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองนะคะซึ่งทำแต่ละจุดนะคะเราก็จะเริ่มตั้งแต่ เห็นไหมคะคอขึ้นไปแล้วก็บริเวณกรอบหน้าบริเวณช่วงนี้ เรามาดูผลลัพธ์กันนะคะดูจากตรงนี้นะคะนี่เนื้อข้างนี้เต็มมือเลยนะคะแต่เนื้อข้างนี้คือแบบนิดเดียวเองไม่เต็มมือนะคะดูแบบว่าคือมันยุบไปเลยยุบแบบเห็นเห็นเลยนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาผิวห้อยคล้อยย้วยได้ดีที่สุดคือการแว็กยกกระชับปรับรูปหน้าค่ะหน้าสวยแบบไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมนะคะเรียนจบแล้วนะคะก็ได้รับ ใบประกาศจากสถาบันชั้นนำของประเทศเกาหลีค่ะ ไม่ต้องบินไปเรียนไกลถึงประเทศเกาหลีที่เมืองไทยก็สามารถเรียนได้นะคะ การ WAXยกกระชับปรับรูปหน้าเรียวค่ะ หน้าสวยได้ด้วย 2 มือของคุณเองนะคะ บอกเลยว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้อยากสวยและอยากหล่อถ้าคุณใช้มือของคุณทำให้คนสวยคนหล่อได้ คนรวยได้ค่ะ อยากที่จะสร้างหน้าสวย อยากที่จะสร้างเม็ดเงินได้ด้วย 2 มือของตัวเอง มาเรียนกันที่ธัญนีนะคะ และถ้าไหนสนใจนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจเรียน WAXยกกระชับปรับรูปหน้าได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามคลิปหน้านะคะ เรามีวิธีการแก้ปัญหา หน้าที่ห้อย แก้มที่ย้อย lift up ขึ้นได้ด้วยกัน WAXยกกระชับปรับรูปหน้าค่ะ